หอมแก้มคอย
อะไร มึงเสียใจนะพ่อกูตายบ่
บ่
โอ้ยเนาะเออ
กูบ่อยากจากเจ้าเฮ็ดได้ได้วะ
ก็บ่ต้องมือ
สบายดี pherng akoy สบายดีสบายดีสวัสดีผมแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิเดินทาง กลับประเทศปากเซ่แล้ว มื้อนี้ก็บ่าวคำซีเมื่อนำเนาะอดใจรอบ่ได้เนาะขึ้นฮอดแฟนเพิ่นว่า
จะปล่อย
หลังจากที่เพิ่นล่มกันอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ปล่อยน้ำหน้าเนาะ
แม่เจ้าเขาก็บอกบัว
ก็ว่า
แล้วเวียกแล้วทุกคนเนาะก็เลยว่ากลับไปสู่งานต่อกับ
คิดฮอดแฟนก็เว้าโลนาไผสิเว้ามึงบ่เออ
มันก็คิดฮอดแน่แล้ว
ใช่ไหมครับ
จอยแฟนก็เสียใจ
ใช่ไหมว่าจะปล่อยน้ำเสหน้าหนอกกันป่ะ
หั่น อันนี้อ้าวมึงเว้าเมื่อไปมึงสิยองเลยบ่ หยอกบ่เคยบ่เคยมีแต่ว่าเพิ่นว่าคิดฮอดแฟนเนาะแล้วเวียกแล้วงานแล้วกลับไปสู่ชีวิตต่อ
กลับไปสู่ชีวิตและกลับ ไปหาเงินเนาะเพราะว่า
มึงลงไปบ่เห็นถ่ายคลิปเว้ยไปหาเงิน
เออถ่ายทำกันฮะบ่ถ่ายจะได้
แบบ
บ่เห็นนะมีแต่ว่าสิไปถ่ายคลิปนะไปโหลด
นี่มันบอกได้ว่าอยู่เพื่อนบอกกับแม่ตัวหนาแม่ว่า
ว่ากับแม่แล้ว
อยากซื้อยนต์ซื้อรถไง
สิซื้อรถแล้วโอ
ซื้อรถแหละเก็บเงินเก็บคำมันมาสร้างเนื้อสร้างตัว
้ กับสิสิซื้อรถแล้วเว้ย โอ้ยยินดีนะเว้ย
กูขี่ได้ไหมเด้อไปต่อขี่ได้ไหมน่ะไปบ้าแถวขี่แถว
กำลังไปเบิ่งแล้ว
ขี่ได้ไหม
แต่ว่า
ซาเล้ง
พวกเฮาลงไปอลิตาจะบ่ได้ลงนำเนาะ พูด เฮ้ยว่ายังไงเฮ็ดอันนี้เด้อ ว่ายังไงกอดแอวแล้วก็
จะว่าเจะเห็นยังใส่เฮาบอกมา
คอยเฮ็ดใส่เจ้าคอยสู้นซื่อๆ
อืม ถ้าสมมติมันผ่านมาเนี่ยค่ะ
มันบ่พลาด
เจ้าอย่าเว้าเจ้าประมาทเจ้าบ่เห็นบ่ในคลิปแบบที่
ประมาทหลายก่อย
เออ
แล้ว
มึงใช้ชีวิตประมาทหลายเพิ่งบ่ได้ดอกวะนะ
เอาอีกแล้วไหมมึงก็
บ่
อยากมีสาวใหม่ก็บอกดีๆอะไรสิ
หากระโดดจัดมาแห้งมึงเลยไง
บ่แหง
ขากัน
จัดมาแห้งมึงโดดน่ะ
บอกกันดีๆสิ
อ่ะสบายดีนะ
ไอ้ทุกมันบ่เมื่อบ่
มันคือมือแต่ว่าโกโปรข่อยเนี่ยบ่ สบายดีเนี่ย สบายดีอลิตาสาวผมยาว โอ้สิกลับแล้วจังได้ก็โชคดีเด้ออ้าวบอกนะแม่เว้ย ขี้เกียจ เก็บเอาไว้ดูเล่นก่อนสิจะเผาเห็ด พอได้พอจะกลับปักเซ่แล้วได้มาเงินฮะ จาก
คน
สิบสามพัน
ตะแกได้เขาหาสิบเดี๋ยวมึงขอสาวพัน
หัวกับโพ โอ้ยเอาอีก
ตะแกได้มึงขอไปหาสิบเลย
เอาอีกเอาอีก
ประตูประตูมีสำนี
หยุดก็เด้อพี่น้อง
คือกัน
จะได้เว้ย เฮาจะกลับไปปากเซอลิตาบ่ได้กลับนำเด้ออลิตาจะกลับนำมื้อวันที่สามสิบบ่ บ่
แมน
มันเกิดข่อยบ่แต่เสี่ยวยังไงข่อย เสี่ยวยังไงข่อย
อยากได้หยัง
อ้าว อยากได้ยังพุ่นล่ะ
เขาต้องหาว่าคนอยากได้ไหน
อ้าวสมมุติว่าถ้าข่อยอยากได้อันนั้นเด้ฉันจะซื้อให้ซะบ่
อันไหน
อยากได้ GoPro สิบสอง
ก็ซื้อ
เย่ อยากได้ตอนมื้อนั้นเลยเด้อ
แล้วก็สั่ง มันสิจ่ายให้
GoPro สิบสองจากหมื่นว่าหมื่นแปดนี่แหละ
เฮ้ยหมื่นแปดหนึ่ง
ซื้อมากอะ
ตัวนี้ก็เอาให้เฮา
เออ เอา จะได้ก็สิไปส่งอลิตาอยู่เอาคลินิกแคลก่อน เพิ่นลงมาคลินิกแคลซื่อๆ
ต้องมาคลินิกแคร์แล้วก็ไปกดชิว
กดอีหยังมันดีเลย
นี่มันเป็นสักๆมัน กดอุดตันออกมันยังดีไว้เหรอวะ
ไปขึ้นรถ
มากินข้าวนั่นดีกว่า
ว่ามันสิคำ
ไปคำก็คำไปไป
อะไรเสีย
เดี๋ยวเสียแล้ว
เสื้ออยู่ใช่
คือเก่า
ไป กลับบ้าน
ก็บ้าน
สวัสดีครับกลับเลยได้บ้านนี่
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบคุณมากๆครับสำหรับของฝาก
ที่ต่อเพื่อนนั้น จะได้ก็
เอินมาเหอะ
ขอบคุณหลาย
มืดมือเจอกันเด้อ มือสิมาอีกเหรอ
เออ
เอามาอีกวะเนี่ย
มาลินผู้ชงเหือ
วออุบลเด้
อ๋อ
มึงไปมึงไปกับมิกบ่
เออมื่นกูไปอุบลเด้อ
เอินไปอุบล
มื่น
คือว่ามาลินบุญเออใช่ป่ะพี่วานว่าไทยเดือนสิมา
ส่วนละมาติ
โมเมนต์เราสิมา
สิมาสิมากับหมูมากับผู้สาวแบบหลายเด้
อ่ามึงบ่มานำ
สียิบเบยเลยมากับหมูเราก็พี่บ้าน
มีแฟนแล้ว
เอ
แน่
เอ๊ะสีมี
อ
ๆมาที่ร้านมาพร้อมกันยี่หกเนาะ
แฟนแล้ว
พลังกล้องนี่
แล้วก็
ไป
แล้วกล้องก็มี
มันจะข้ามไป
ปะมันสิคำ คำห้าม บ๊ายบายครับ
บาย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 โชคดีเด้อ
ถอยรถไปให้เจ้าเครื่องลงฮะ
บายลิต้า
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกำลังจะไปรบกวนอยู่บ้านสวนนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่หวานไปรบกวน
โอเคครับ เอาไว้พ่อนคอยไว้พ่อนคอย
อ่ะเหยียบ
ไว้พ่อนคอยก่อน
เดินทางปลอดภัยเด้อ แต่ชีวิตอย่าประมาทเด้อ ตั้งใจ อย่าตื่นสวยแล้วกัน
เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่ปักเซเดอร์
เจอกัน
จะสิลงอลิบหรือจะสิตัว
ตัวเห็นยัง เอาไปลงกะเดือนหน้า
นะ หอมแก้มคอย
เขายังให้เจ้าจอกเฮาอยู่
เอา
เจ้าก็หอมพันติ
เอาเอาเอา พ่อแม่เบิ่งอยู่นี่ เอา ยังได้กะขอเงินหน่อยเด้อไป กลับบ้านเราดีกว่าเว้ย เราคิดถึง้ปากเซแล้ว
ดีใจแล ว ดีใจแล้วหอบก่อนเนี่ย
เราจะไปถมดินที่บ้านเรือนเรา
ดีใจแล้วบริตาบริเมื่อนำ
เอานี่ใช่ นี่ใช่เขา
ดี
ใช่
ทำไมเขาสิไปนะบอ
นี่ใช่
ไปจัก
เอา ไปส่งอยู่ด่านนี่
ไปสิเมืองอุบล อ๋อ ก็ไปที่ละ
อันนี้ปตทรับเก่า
เดี๋ยวว่าได้พี่ไอสุกรอนลงเขานำถามไปฟองเรา ถามดู
อ่าถามเขาดู
ไม่ใช่โทรศัพท์เจ้า ไปว่าทีมกันคือไพตอนนะไอซีไอซีในมินิมาร์ท ยามันเขียนนั่นนะเด้
อลิตา
บักฮะ
ค่อยเมื่อจะบอกคิดฮอดกันบ่
คิดฮอด
คิดฮอดเจ้าคือบ่บอกหักเจ้าคือเฮ็ดตาเสือกตาแสกใส่เจ้าคืออยากหัก
เจ้าเห็ดไปตาสั่ง
เป็นตาหัก
เจ้าเห็ดไปตาสั่ง
บ่เคยคอยเห็นเป็นตาสั่งจากเถื่อเจ้าหักคอย
บ่เจ้าก็เห็ดใส่ตาใส่เฮาแนวนี้แล้วเดี๋ยวนี้หัน
เฮ็ดไว้ได้
อืมเจ้าเห็ดไปสิเอ๊ะ
คนแรกหน่อยหนึ่งก็เครียดหน่อยหนึ่งก็เครียด
เจ้าคือกันน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเพราะว่าเว้าให้เจ้า
เฮ้ยสิลงไปแล้วบ่ผิดกันตี
เจ้าอยากเป็นซื้อแนวกินกะว่าอื้อสำเด็กน้อยใหญ่เลยโอ้ปานใดอยากให้ตุ้ย
บอกหักคอยบอกหักคอย บอกหักคอยก่อน
หักเจ้าเด้อ
บอกอีก
หัก หักอาก้อยหักอาก้อย
บอกอีก
หักอาก้อยหักอาก้อย
บอกอีก
หักเจ้าเด้อ
อืมบอกอีก หักสำได
หักเจ้าเด้อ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 
เออกับชีคืออัน
หักหลายแท
ไอ้บุญอยู่ลูกแม่คองนี่แหละ
้
โอ้เครื่องเต็มกระเป๋าเว้ย
โอ้แฮตาโร่อีก้
โอ ไฟตลกอีก อย่าเต้งเสือกูเด้อมันสิเปื้อน
สบายดี
ไปอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยิงแค่เอ้ย
อ้าวใช้ โชคดีนะครับ
ขายอย่าง
ว้าวแกงแครอท
อุ้ยบาป
เออบาปเด้อ
โย่ไปรุ่น
โอ้จัว
นี่เลยพี่น้องตอนนี้ฮอดอันสวรรณเขตเนาะ ฮอด
นี่งานบุญใหญ่กว่าอยู่ปักเส
งานบุญอันนี้งานบุญแข่งเรือได้เนี่ย
ทางวิเพดาเป็นไงมันบอกยังไง
ใหญ่กว่าปากเซ
อู้เราจะมากินอันนี้
ไปได้อีบ่ไอาย
ก๋วยเตี๋ยวเออแบบว่าฝั่งไทย
ยำลูกชิ้น
อื
ถ่ายดู
ใช่ครับมาขาย
มไม่อยากมี
ถ่ายถ่ายเจ้าก็มากินนะไหมลงไปกินซื้อที่
บอสิมาเอง
เออ
แน่หนักไว้มีหนัก
แน่แน่แน่
นั่นโลนาคะแนนวิทย์
นี่นี่
ว่าไข่
กูฮะ
มึกอันนี้โอ้มึกกระต้อยมึกกระต้อยแหละตื่นยังนี่
ปลาหมึก หมึกกระต่อย
คะแนนวิทย์คอยหันไปโลด
เชื่อ เชื่อว่ามาผมเนี่ยนั่นไปต่างมามีหนัก
มันก็ตายมันก็ตาย
อีหยังคือมันกระตอย
หนา
บ้า
เป็นบ้าคนมันคนนั้น
ไอ้ซีสิซับประกอบข่อยเจ้า
บ่มีดอกบ่มีดอก
อ่าไปบ่ได้ติเว้ย
อ่ะ
แต่บ่ได้ที่อายโอ้ขอมาเห็นยังวะ โอ้ไอ้เพิ่งบ่ได้เรื่อง
เอา
ตีขวาตีซ้ายออกไป
ดีไซน์ดีไซน์เดี๋ยวใส่อยู่นี่
เราจะมาเลาะกับหลานเรา
กับสิ่งที่มันคืนไว้
มันงานบุญเขานะ
ในตอนนี้
มาเดี๋ยวกูซิวกัน
มีแต่น้ำตาที่ไหลมา
สิ้นดาดพัน
เงา
คนบ่ได้คือปากเซเนาะ
เจ้าเจ้าโอ้บริษัทบริษัท อันนี้มันกว้างโพดอยู่ปักเซ่มันแคบไปใช่ป่ะมันแคบกับคนมันร้ายีไปนี่
ใครเสียกม
พื้นที่มันน่ะเนาะ
ฮะ
โกยผู้เดียวนี่เหรอวะ
มีรถ
ว้าอีเจ้าหัน
ถ้าค่อยหูจะได้หัวเจ้าแตก ตีผู้หญิงรถได้มั้ย
ตีจังไงไอ้เพิ่งจะ
แล้วก็ได้แค่
หัวเจ้าหันสิแตกก่อนไปผับหัน
เสร็จนะ จะสัตว์เด้อบ่จะสัตว์กับปั้นเด้อบ่
ระวัง
สัตว์ปากรถได้ซอยังวะ
อันนั้นอยู่ไสวะหาดนั่นน่ะอยู่ไส
เฮาทุ่มเทเขาทุ่มทิ้ง
อู้อยู่นี่มีเก่าไกลเสยเห็นบ่ฮะ
เสียบจุก
ทำไมลิต้าเป็นคนอย่างนี้
pherng akoy
บอกแล้วเอาเกย
pherng akoy นี่ผัวเป็นผูก
โอ้ดีๆ
บอกแล้วเอาเกยผู้หญิงคนนี้ไม่ดีแต่แรก
ด่าเอาคือคำซีมันบ่นำใจพามือตบไปนำโลด
บ้าบอกมันมันเคยด่าไปกับสี
เออนะ แล้วล่ะแต่ผู้หญิง
คำซีเป็นบ่
อ่ะ
เช่าแล้ว
เศร้าแล้วบ่
ยอมรับอีกได้เศร้าแล้ว
แสดงว่า แสดงว่าเคยลา
เปลี่ยนแปลงเลย เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย
บ่คันเลิกกับแฟนเด้อซะ
ไม่ใช่เราเจริญนี่
ลาคือเก่า
เราจะเลือกใจด่า
ไปอีกไปอีก
เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวข่อยอยากมาบ่นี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 ่
มันเป็นหยัง เป็นหยัง
กระโดดกันเลย เข็ดเอาเด้อ ลงมาเลยไหม ไปไว้นะเว้ย
ลงมาแล้วไหม
เฮ้ยเท่าแก่มาหมดหรือเปล่า
เอาหมูในตีมึงก็เอาหมูในตี
บ่ท่วงบ่ท่วงบ่ท่วงเซยอยู่เซยอยู่
แล้วเป็นยังฮะ
เดี๋ยวไปท่วงเนี่ย
ลงมาแล้ว
อะไร มึงเสียใจนะพ่อกูตายบ่
บ่ กดกันแน่ ให้นะไม่เคยให้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยปิดมามาทัน
โอ้ยลิดแล้วนะ
หาย
เจอกันด้วยเด้อ
ดีใจแล้วเดี๋ยวมันจะไปผับเดี๋ยวมันจะไปตะวันแดงแล้วดิ มันจะไปอันไทยมืออื่นนี่นะ โอ้ย
ไปก่อนเด้อ เมื่อก่อน
จะมาเหมือนว่าจะหลีลายเลย
ขอเงินนะ
อืม ใคร
มึง
อาจจะดูรถ
มึงไห้บ่มี
ยังไม่ได้เอาเครื่องลง
อาจจะดูรถก่อน
ไห้บ่มีเงินบ่ไห้แฟนบ่ให้เงินบ่
ไอ้ดีใจอยู่ว่าอย่าปากปาก
เออเลงกับมือ
อย่าปากอย่าปาก ตอนเพิ่นอยู่ก็เห็ดคือเศร้า
เดี๋ยวว่ายัง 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 โอ้ยเนาะเออ
กูไปอยากจากเจ้าเห็นได้วะ
ก็มาต้องมือ ให้เราขี่โดยสารมือ ให้เขาขี่รถเมล์มือ
ไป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 
เอาเครื่องนี่
ใส่
เขาจะเปลี่ยนสีได้ดิ สีนี้จะซื้อเมื่อเลย
เออจะได้กับบังตัวเองนะเด้อขี่รถจักรอ่ะเด้อ
ไม่ใช่เขาจะได้ธงไหม มีธงใส่เนี่ย
เออเอาไปยาน้ำ
เอา
บ่เอาไปยา
นี่เด้นี่เฮานี่เด้
บ่ใช่กยาดา เออ เอาไว้ไว้
นี่
เอาเอาเอา
มีธงมีธงบอ
เอา
เอาปิ้งไก่ก็ได้หวาน
พี่กายมาสิ เฮ้ย
เออปิ้งไก่ครับ
เฮ้ยส่งนี่เด้อ กอดดิกอดดิกอดดิ
เขาบอกว่าเขาสิเปลี่ยนสิน
เฮ้ยอย่ามากอด
เขาบอกเขาสิเปลี่ยนสินเอาสินขึ้นรถเลยบอ
นุ่งอันนี้แหละ หานุ่ง
ใส่สุด
นุ่งอันนี้แหละผู้ชายชมก็อยาก งามเลย โอ้ย
เขาสิว่าเขาแบกเขาหอบก็จะใช้อันนี้นะ
อย่าคำเด้อ ไปมา โชคดีมีไส้ เฮ้ย
เฮ้ย ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่เฮือนเนี่ย
เฮ้ย
บอก
เราอยู่นี่ฮะ
จะมาพาไปผ่าน
เอามามามา
มีใครอยู่ไหม เดี๋ยวไปอยู่เฮ้ย
นี่
เราไปอยู่
รถจักรเต็มอยู่
ไม่มีคนอยู่
จักรเต็มอยู่เขานอนอยู่ห้องลูก ใช่
อาโอ
โอ้ย
หยัง
อะไร
ไม่ใช่เรา
เสีย
ดี
นี่ดิสวัสดีค่ะ
สบายดี
มาส่งร้านเจ้าคืนแหละร้านเจ้าขี้
สบายดี
เรามาถิ่มเฮาลงนี่เราสิไปแล้ว
ดื้อแห้ง ร้านเจ้าหายเก่งโพดมาทิมไว้แล้วฝากไงเด้อ
มาหับมาลาบว่าวันนี้ส่งต่อวะ
ส่งต่อให้เจ้า
ส่งต่อแล้วนี่
จักโมงมาเอา
ทานต่อ
บอบอ
เราสิเมื่อบักเซ นี่เราจะเป็นเด็กเสริมหาเรา
บายบาย นี่
อาทิตย์ไปปักเซ่ป่ะนี่
เมื่อปักซี่ประสงค์อลิตา
แต่งตัวผู้ถอดนี่นะ
เบิ่งหอ
โอ้แต่งตัวผู้ถอดนี่
กูคิดว่าอาจารย์บุญอยู่ลูกไม่คลอง
ที่ดีนมันไม่มา
ว้า
แล้วบนุ่งเสื้อ
ไป ไปก่อนเด้อ ฝากเด้อบ๊ายบาย
โชคดีโชคดีโชคดี บาย
เย้
อืมเฮาก็เย่แรง
เมื่อกัน
อ้าว บ๊ายบาย เย้ ดีใจ happy happy ไปเว้ย ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงที่วันที่อากอยรอคอยไปเว้ยกลับมาเทกัน เฮ้เฮ้ดีใจเลยกูด้วยเว้ย
กูนั่งหนาเด้อ บ่นะกูนั่งหนานะบ่นะอู้ กูเนี่ยเขียวเพิงทำไมกูนั่งหนานี่
มันห่อนทางหลังมันนั่ง
เออ
มึงมันหมายกูนั่งหนานี่
โอ้สิ
มันห่อนมันห่อนทางหลัง
น้ำมันก็บ่ออกน้ำมัน
เออน้ำมันก็บออกของกู
เออ
ตายกูใส่ของนี้
น้ำมันก็บ่ออกจากนั่งหนาวันนี้
หายไปโดนแถวช่วงมัน
ไปนะแม่ไปนั่งดังนะแม่ มาจะเปิดประตูให้เนี่ย
น้ำมันก็บ่ได้ออกเด้
น้ำมันก็บ่ได้ออกยังสิมาอยากนั่งหนาอยู่
มันแม่มันนั่งหลัง
น้ำมันบ่ออกหักยังนางนาแบบสบายสบายได้
เออ
นอนอิงอีกได้ผล
มันก็บ่เว้าดอกเพิงมันอยากหมู่เสียใจไป
กูบ่เว้าดอกกูมึงท่วงกู
มามีแต่มาเปล่า
ไปได้ไหมไปนั่งดังได้ไหม
มาขึ้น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 
มานั่งหลังนะไอ้สี่
โอ้
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันคนละครึ่งทาง
โห
ยังมาขึ้นทางนี่อยู่
คนละครึ่งทางเด้อ
นี่แหละพี่น้องมาส่งอลิตาไปเปลี่ยนดอกแคลเนาะ จักมือได้เลยอลิตาสิลงไปนำเนาะ
ที่สิบเจ็ด
แม่นบ่
อ้าวแล้วคือบอกจากคนเดียวเออ
มึงขู่วะ เฮ้ย
อะไรแล้ว
มึงมักแฟนกูบ่นี่
เออน่ะจะมาไอ้ดีมาจักค่ะ
มักอลิตาบ่
บ่บ่บ่
เพราะว่าแม่นเลยนะ
มึงมักบ่มึงพูดม
เชื่อ
มาแม่นเลยนะเออ
า มึงพูดมาเพื่อน
แม่นเลยนะหมู่กันขึ้นมาเห็นแล้วนี่
คือหักหลังกันเว้ย
เออขึ้นมาหากลางกัน
มักอลิตาคือบ่
ขอโทษ
เพราะว่าอะไรนะเออแม่นเออร่วมกันมาจัก
บอกว่า ร่มกันแม่นบ่
ขอโทษนะ
ตัวเขาก็เมน
เออแม่นแหละ
ตัวเขาก็เมนอันนี้
บอกกันพร้อม
โอ้
ก็จะ
แม่นลีมาจักค่ะ
ตายแล้วหมูเป็นอันนี้เว้ย
คำซีค่ะ
ขอโทษนะ
แม่นทะเลหันหัน
มันก็เป็นคนนั่นนี่วะ
มันพลาดไปแล้วเว้ย
อะไร
โอ
ขอ้โทษมันพลาดเลย
ไอ้ซีก็มาเป็นคนแน่นี้
กูเอาแล วกูไม่อยากเสือไปเลยนะมันเข้าห้องน้ำตลอดนี่มันเป็นลมกับผู้สาวกูนี่
เออ
น้ำมันก็บ่เติมยังมาร่วมแฟนหมู่
น้ำมันบ่เติมยังมาลมแฟนกู
พอกันไปคลิปหน้าไปแล้วเนาะ
<laughs> ไปพี่น้องสาวลาวกลับปักเซกัน ไปเจอกันที่เส้นทางบุแหละบันทึกการเดินทางมันนี้เนาะไปเจอกันอยู่ใช่กะ
จะได้มันเป็นวันเว่วันนั่นนี่ค่ะ
บ่มีดอกวันเววัน
ไม่ได้หันแล้ว
หยังกะ
มีแต่หน้านะบัด
มันมีแต่เส้นรองเส้นขึ้นเส้นลงสี่สองอันนะ
อีหยังเขาบ่จักเขาบ่เข้าใจ
ตอนนี้มาหอนห้องเลยเด้ออุ้ยขี้นอนห้องเนาะสุดหัวใจ คำซีหอนปักเซ่แล้วใช้มันเป็นไก่เอาไหม
บ่บ่บ่ได้บ่ได้
เอาไหม
จะสั่ง
เฮ้ย ถ้าเปิดโต๊ะมาเดียวบอ
พี่กูเจ้า
เออ
ไอ้เพิ่ง
เออ
ไอ้เพิ่งจะบ่มีสิบสามเหรอ
ได้ลบเลย
เอา เอพีสามอยู่ห้องบักซีที่ใช้ปิ้งไก่ ซื้อมาฝากไฟลายหรือว่าเอามากินเองบ่
ที่มาฝาก ผู้สาว
โอ้จะไหนผู้สาวมาบ่
แมน
บอกคำซีนี่คือนอนแฟนแห้งซื้อปิ้งไก่มาฝากเบิ่งแน่นี่
จะไปส่งทอนสิ
ว้า
น้องนุ่งคอบ่หายได้เดียวเนี่ย
ขอเคยมันสิให้
เอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ได้เอากันดิเฮ้ย
อ
เห็นผู้สาวดีกู
บอกก็ว่าไอ้ซีซื้อเองคนแน่วะบ่ว่าจะซื้อเองโลดเพิ่นว่า
โอ้
ขับผู้สาวเลยมืดเป็นแสนกะยานะ
เออนะ ผู้สาว
ถ้ากูก็เด้อเสียเด้อ
แม่แม่ไอ้เพิ่งไอ้เพิ่ง
ไปจ่ายเข่าคนนี้
ผู้สาวห้าก็เห็นกันเดือนเดียวน้องนุ่งคบกันมาสามสี่ปี
เห็นกันอ่ะสี่ปี
พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเนาะสบายดีสวัสดีคร
เออ เออสัวัสดีคร
บ ไปัเด้อ
บ โอ้บอัดรถอีกเนาะดีใจเสียเอาปีงไก่ไปให้กระเจ้าเนาะบอัดหดรถเนาะ ได้ปีงไก่ไปให้ผู้สาวลืมอันหดรถให้อากอย ไปพี่น้องหอนห้องแล้วเย้ ย่า ดีใจเว้ย โหหอมมาเลยเว้ยห้องคอย ห้องกับสีเหม็นเหม็น เย้ นี่ถึงห้องแล้วพี่น้อง มันก็จะโกหกแล้วเนาะยังบ่ได้มีอันไปได้ หอมแห้ง ปะ คลิปนี้กับบ่มีหยังเนาะฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาบ๊ายบาย